Valorant map ไทยเข้ามาแล้วครับผมนั่นก็คือ map DRIFT รอยทารานั่นเองนะครับผมนะฮะและผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าผมนั่นคือ Jett Thailand จริงๆครับผมก็เลยไปเรียกศัตรูคู่ฟ้าของผมมางั้นเจอคุณจอย rank Diamond ก่อนเลยครับ I am the hunter มันก็มี damage อยู่ต้องแบบหยิบมาให้แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยผักพวกกูปะเนี่ยเฮ้ยหมดหมดไปกี่ล้านเลยพี่
พูดได้เหรอ ประมาณสี่ล้าน
สี่ล้านโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับน้องแบงค์แล้วนะครับผม
ครับผม
หล่อจัง
สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
สวัสดีปีใหม่แล้วของไทยจนแก้ว แต่มันเป็นเพลงที่แสดงถึงความเป็นไทยนะครับทุกคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้ต้องเป็นความเป็นไทยใช่ครับ Valorant map ไทยเข้ามาแล้วครับผมนั่นก็คือ map DRIFT รอยทารานั่นเองนะครับผมนะฮะเป็น map ที่เป็นเหมือนตลาดสวนน้ำนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูในงานกันเลยดีกว่า เอามากันเลยครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในงาน Valorant Map ไทยนะครับผมนะฮะที่จัดขึ้นที่ Stadium One นะครับผมอ่าอันแรกครับทุกคนสถานีตลาดน้ำนะครับผมก็จะมีเรือข้ามฟากนะผมฮะสมัยก่อนเนี่ยผมจะนั่งไปทำงานนะทุกคนจากอนุสาวรีย์นะผมไปรามคำแหงด้วยคลองแสนแสบนะฮะคุณอาจจะไม่เคยเจอประสบการณ์นี้คลองแสนแสบซัดเข้าหน้า <laughs> เป็นของที่เลวร้ายมากเพราะไม่โคตรเหม็นเลย ตอนนี้ผมหยิบใบกิจกรรมมาแล้วนะครับทุกคนนะครับใครที่มาครับแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วเราก็ต้องหาสแตมป์เก้าอันนะครับทุกคนนะโดยจะมีบูธให้เล่นหกอันแล้วหา influ อีกสามคนซึ่งผมคือหนึ่งในนั้นไปกิจกรรมแรก เฮ้ยจริงด้วยสิเฮ้ยเชียร์คนฉลาดโทษนะพอดีแบบเป็นคนดังอะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมสแกนถ่ายรูปนะสัมผัสจอเพื่อถ่ายรูปถ่ายรูปกับไซเฟอร์ อ๋อแล้วเราก็สแกนเพื่อรับรูปใช่ไหมพี่โอ้โหเดี๋ยวครับเป็นภาพที่เหมือนทัวร์จีนมางานมากครับ กูจีนมากนะครับขอสแตมป์หน่อยนะครับโอเคโอเคขอบคุณครับ ใบที่สอง let's go มาเรามาที่จิ๊บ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 กันต่อกิจกรรมของสกายนะครับผมอันนี้ต้องทำอะไรบ้างพี่
อันนี้ถ่ายรูปแล้วก็ลงติดแฮชแท็กเฉยๆค่ะแค่นี้เลยค่ะ
อ๋อถ่ายรูปนะครับแล้วก็ลงรูปแล้วก็ติดแฮชแท็กแล้วก็ได้เลยสแตมป์
แล้วก็ได้สติกเกอร์
อ๋อไปครับอันนี้เป็นนกนกเป็น skill มานะ
น้องทำอะไรได้คะ
น้องจะเป็นแฟลชนะผมตาระเบิดนะครับส่วนใหญ่จะเน้นใส่เพื่อนกันเองซะมากกว่า
เค เค พี่จอยพี่อังใช่ไหม
ไม่จริงๆเขาไปยิงใส่พวกมัน
แต่โดนเอง
มา โอเคจัดไปขอบคุณครับโอเคเรียบร้อยนะผมได้สแตมป์สกายละอันที่สามช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกเงายาวเรียกว่างวงอ้อยตัว โอเคครับมาถึงสแตมป์ที่สี่นะครับทุกคนเป็นเรสนะผมอันนี้เป็นถ่ายรูปกับเจ้าหุ่นยนต์นะครับทุกคนแล้วก็โพสต์แล้วก็แฮชแท็กเหมือนเดิม จริงเหรอปล่อยได้ครับ อ๋อถ่ายเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยถ่ายมันถ่ายเต้ต้องต้องแบบหยิบมาให้แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยมันไอ้ผักพวกกูปะเนี่ยเฮ้ย
Run.
ไม่ไอไอเนี่ยมันไม่ได้พังแต่เวลามันกระแทกกับตัวมันจะระเบิดออกมาแยกชิ้นส่วนมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมพี่ โอเคมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับทุกคนครับไม่เกี่ยวผม โอเคครับโอเค ขอบคุณครับเรียบร้อยสแตมที่สี่นะครับของเรสนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเจ็ตเจ็ตโคเรียตัว main ผมเองอันนี้ต้องทำอะไรบ้าง ถ่ายรูป cover เป็นเจ็ต I'm Jett Korea motherfucker โอ้ยเจ็บปวดขาโอเคครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับกิจกรรมที่ห้านะครับผมเป็นเจ็ตนะผมไปครับต่อไปสแตมที่หกสวัสดีครับสวัสดีครับ I need healing อยู่กับสแตมบูนเซตอันนี้ต้องทำอะไรบ้างพี่
อันนี้แค่ผู้ชื่อทักษะค่ะของตัวละคร
พูดชื่อทักษะตัวละครปกติในเกมมีแต่ว่าเจ็ต heal กูเจ็ต heal กูอ่าเลื่อนรถเอา healing ออกไป โอเคเลือดเต็มแล้วครับ ผมผมเกลียดการขับของพี่เขามากเลยขอบคุณครับโอเคครับตอนนี้เรามีทั้งหมดคือสแตมเนี่ยทุกคนมันจะมีสแตมของ agent หนุ่มซึ่งมีทั้งหมดหกอันนะครับตอนนี้เรามีห้าอันแล้วอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของเจ็ตระหว่างทางเขารู้ว่าเราจะต้องเหนื่อยเขาเลยให้เราพักกินน้ำกับไอติมแท่งก่อนโชว์ความเป็นไทย you know นี่ตอนนี้เรามาอยู่คือคอนเซปต์ที่เราเดินเข้ามาทุกคนมันจะเป็นเหมือนแบบตลาดน้ำอะตลาดสวนน้ำอะไรอย่างงี้หนุ่มเนี่ยเนี่ยแม่ลองดูดิอันนี้ไม่ใช่วัดนะครับอันนี้ไม่ใช่วัดบอกก่อนนะครับไม่ใช่นะครับเรายิงกันในสวนน้ำครับตอนนี้คนถ่ายมองไงว่าเป็นวัดแต่ไม่ใช่เขาแค่เอาคอนเซปต์นะผมมาทำเป็นคล้ายๆสื่อถึงเฉยๆนะไปเราไปกินน้ำเดี๋ยวเอาเลยครับมาอยู่กับโซนโซนน้ำจรวดผมนึกว่ามันศูนย์พันไปแล้วสิเอ่ออันนี้อันไหนอร่อยสุดครับ อร่อยทุกรสเหรอครับอ่ามีน้ำผึ้งมะนาวบลูฮาวายแล้วก็บลูฮาวายครีมโซดา rock and roll แล้วก็สตรอเบอรี่งั้นผมเอาสตรอเบอรี่ครับ นี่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 
เฮ้ยอันนี้มันน้ำแข็งปะ
ใช่ดีทีเด็ดเนี่ยจะเอาแบบจรวดโซดามา
อ๋อจรวดโซดานี่คุณเสื้อคุณนี่เข้าทีมขาย
เราแก๊งเดียวกันเลยพี่ขอไปอยู่ข้างในได้ป่ะโคตรใช่อ่ะสวัสดีครับชัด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 ขอบคุณมากพี่ วัยเด็กกำลังเข้ามาในหัวผม อันนี้นี่คือย้อนตำนานมากนะทุกคนหาซื้อยากมากตอนนี้ผมว่ามันน่าจะมีขายเฉพาะพวกตามหน้าโรงเรียนอะไรอย่างนี้มากกว่านะผมนี่และอีกหนึ่งทีเด็ดที่ยังไม่สูญพันธุ์นะทุกคนจะคงขายได้อยู่นะครับไอติมแท่งไอติมหลอดขอผมเอาผมเอาสีส้มแล้วกันเย้ ขอบคุณครับชัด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 อีกอันหนึ่งสีแดงนะครับ ขอบคุณครับ อย่าไม้ลง ใช่ครับมันมีปลาโป่งครับทุกคนเป็นบูธสุดท้ายของบูธเจ็ตนะผมนี่แล้วท้าทายมากนะตรงคอนเซ็ปต์มากเจ็ตเป็นตัวใช้มีดแล้วเราต้องปามีดไกลๆเล็งให้แม่นต้องปาให้โดนหัวถึงจะตายก็เลยเอามาปาลูกโป่งซึ่งผม I'm the Jai raw Jett Thailand ตัวละครแรกที่ผมเล่นในวาโลเจ็ตนะครับไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปได้ที่บอกว่าถ้าฆ่าได้สิบตัวได้ หนึ่งพัน บาทซึ่งผมทำได้ครับภายในครั้งแรก Watch this กินกินให้หมดก่อน และผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าผมนั่นคือเจ็ตไทยแลนด์จริงๆครับผมก็เลยไปเรียกศัตรูคู่ฟ้าของผมมาไปครับเป็นใครไปดูกันเออคุณครับ ใช่ครับนี่คือพี่จอยแห่งตี้อูพีนั่นเองครับ ในเกมผมอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าผมปาแม่นกว่า
แน่ใจ
แน่ใจพี่
โอเค โอเค
พี่พี่จอยเล่นเจ็ตบ่อยเหรอ
พอสมควรนะคะทำไมเหรอคะน้องเจราว
พอสมควรอ๋อไม่ก็อันนี้มันเป็นบูธเจ็ตไงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูป้ายใหม่
ทำไมมันกลายเป็นโซว่าวะ อ้าวโดนหรอก
คุณมาวัดความแม่นคุณก็ต้องให้ความแม่นกับโซว่าสิเจ็ตอยู่นู่นเอ้านี่คุณมั่วมาตลอด
ไหนเจ็ตอยู่ไหนพี่
นู่นบูธเจ็ตอยู่นู่นเห็นมีดไหมเห็นมีดไหม
เออว่ะ
ไม่ค่ะจริงต้องรู้อะแค่นี้ยังผิดเลยอะใครจะชนะคิดดูแล้วกัน
ไม่เพราะผมรักเจ็ตไงผมรักเจ็ตครับใช่ครับจริงๆแล้วบูโซว่าครับผมแล้วมาใครยิงกันหนูผมมายิงเลยคือพอผมเห็นลูกดอกอ่ะผมก็เลยเข้าใจว่าเป็นมีดในการปาไงมันผมขาวเหมือนกันอ่ะ
พูดไว้ซะเยอะเลย อันนี้คือมีดของเจ็ตในในความของใจร้าวนะคะ
มีดเวอร์ชัน in Thailand ไง
ไม่เขาบอกประลองความแม่นตัวที่มันแบบเป็น agent ที่ต้องแม่นที่สุดต้องโซว่าดีนายอ่ะ
ก็เจ็ตดิพี่เพราะว่าถ้า ulti แล้วปาไม่โดนหัวผมก็ตายเอง
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคไม่ต้องพูดเยอะแล้วมา
มาปาคนละกี่ลูกพี่
เดี๋ยวต่อให้ อันเนี้ยมันมีหกอันแต่พี่ปาไปแล้วอันหนึ่งพี่ใช้ห้าอัน
โอ้งั้นเชิญคุณจอย rank Diamond ก่อนเลยครับ เฮ้ยมันเป็นตัวละครในเกมด้วยนี่หว่า
บอทไงบอท
พี่ใช้ห้าอันโง่ อุ้ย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  Diamond ปลอม Diamond ปลอมไปอ่า
อ่ะบอทดิบอทดิแข่งกันได้
อ๋ออ๋อสลับสลับเหรอ I am the hunter มันก็มี damage อยู่ใช่ไหมพี่โดนตัวก็มี damage อยู่
ก็ได้อ่ะ
คุณไม่ต้องขำคุณปาครับคุณคุณปาครับ นั่นแก
อุ้ยหูหูหู
เฮ้ยขำนักเกินขำนักเกินขำนักเกิน มันจะมีคนโดนไหมวะเนี่ยผมว่าต้องปาแบบไม่คิด เมื่อกี้
ยังโดนเป้านะ
โดนเบ้าเหรอโอ้ยเอาวะเอา เฮ้ยอันนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนเดินมาแล้วโอ้ยพี่ใครปามาวะ
เอาให้โดนก่อนเราอ่ะเฮ้ยเกินเกินเกิน
กดคลิกขวาพี่ อ้าวอ้าว อ้าว
มันเล็งตัว
I am the hunter ว้าเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยพี่จอยหมดแล้วพี่จอยหมดแล้ว
ต่อให้ไงลูกหนึ่งกลัวน้องจะเสียหน้าก็ vlog ของน้องอ่ะ
ไม่จริงๆผมเข้าเอ็มแลบบ่อย
ให้ให้ไม้ปลาที่หัวให้โชว์หน่อยดีกว่า
เอาหัวโชว์ใช่ป่ะ
อ่าอ่า headshot headshot
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยมันมันเหมือนจะโดนนะไม่ผมว่าไอ้บอทนี่แม่งโปโปไอ้เหี้ยโปชัวร์สรุปผมชนะ rank Diamond ครับปาโดนหนึ่งลูก
สบายใจนะ
นิดนิดหน่อยนิดนิดหน่อยแล้วก็เอาพี่ เฮ้ยแต่เราต้องแปะสแตมป์ก่อน ไปครับแลกของรางวัลกันโกแลกของรางวัลครับและนี่ครับทุกคนนะครับรางวัลจากการสะสมครบหกสแตมป์ครับทุกคนเป็นถุงผ้าแล้วก็แฟ้มนะครับผมแล้วก็มี อะไรอะยาดมเหรอผมว่าใช่เอ้ยยาดม
พวกเรามันสายเขียวอะไรเดี๋ยวนี้
คุณก็รู้นี่ว่าเกมคุณต้องใช้ยาดมในการดมด้วย ไม่โดนเลยปะ แต่มันก็จะมีรางวัลพิเศษนะครับทุกคนถ้าสะสมอ่าแบบของ influ สามอันนะผมนะก็จะได้เป็นรางวัลที่แบบว่าไปลุ้นเอานะครับผม อ้าวพี่บอยสวัสดีพี่
โอ้ไม่เจอตัวจริงเลย
เอ้ย
ไปดูคลิปโคตรบ่อย
เออจริงนะเราจะพากันดูคลิปกัน
คือเวลาเราเข้า YouTube มันจะเป็นแบบคนที่แบบอยู่ในวงแล้วพี่สนิทกับไกลไง
อ่า
เออแล้วแบบคลิปมึงขึ้นมากูเวลาดูกายคือมีมึงแน่ๆก็ดูตลอดดูตลอดดูตลอด
ตอนนี้เหมือนเหมือนกูเกาะกายแล้วทุกคน ใช่กายกูเกาะอยู่
ล่าสุดก็ล่าสุดล่าสุด
เฮ้ยไอพี่ก็เล่นนะเห็นนะ
เป็นไง เล่นเล่นเล่น
นี่นี่ครับสุลต่านหนึ่งคนในเกมกาชาครับเอาสุดทุกอัน
ครับเอาสุดหมด
ส่งมัน
เล่นเล่นเล่น
หมดหมดไปกี่ล้านเลยพี่
พูดได้เหรอ
กูได้กูได้
ภาคไหนภาคไหน
ไอ
ประมาณสี่ล้าน
สี่ล้านแล้ววาวาโลหมดไปเท่าไหร่พี่
วาโลประมาณแสนสองแสนครับมันมันมันไม่ได้ใช้เงินเยอะเติมแค่
แสน
skin
แสนสองแสนไม่ใช่เงินเยอะ
อ่ะ
ไม่เยอะของเรานี่ไม่เหมือนกันจริงแต่ว่าเอ้ยยี่สักวันชวนเล่นวาโลไหมพี่
อ๋อได้เลยเราอ่ะต้องชวนพี่
อ่ะเดี๋ยวผมไปชวนพี่โอเคป่ะ
อ่ะเกมอะไรก็ได้ได้หมด
อุ้ย
ดิวดิว
นี่นักแข่งนะครับนี่นักแข่งนะครับนักแข่งนะ
อดีตอดีต
ไม่แต่ยังตึงยังตึงอยู่ไง
อ๋อยังพอได้อยู่
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับน้องแบงค์แล้วนะครับผม
ครับผม
หล่อจัง <laughs> เป็นไงเป็นไงครับอันนี้ตื่นเต้นไหมครับที่ขึ้นเล่นเวทีเมื่อกี้
ตื่นเต้นมากครับคือเอาจริงๆผมแบบคือเกมเนี้ยผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองมากใช่เราก็เลยแบบว่าใช้เวลาฝึกเยอะเหมือนกันแล้วก็พอต้องมาเล่นกับคนอื่นๆที่เขามีฝีมือเก่งๆก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
พี่อยากรู้ว่าที่บอกว่าไม่มั่นใจในฝีมือเนี่ยเราอยู่แรงอะไร
ก็แบบ Plat Diamond อะไรเงี้ยครับคือผมมาเล่นกับเพื่อนก็เลยแบบว่ามีเพื่อนคอยช่วยแบบเอาขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเล่นเองก็น่าจะอยู่แบบ Gold Silver อะไรเงี้ย
อ๋อเมื่อกี้เขาบอกว่าเพชร Diamond พูดเหมือนแบบต่ำนะผมอยู่ Silver อันนี้รู้จักไหมครับ
ครับ
รู้จักไหมครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อ แม่งเฮ้ยใจร้าวใจร้าวอย่าลืมเปิด
รู้จักรู้จักเคยเคยเห็นพี่ปกติอยู่อีกเกมนึงไง
เฮ้ยโม้เปล่า เกมอะไรเกมอะไร อ๋อ
ใช่ไหมใช่สิ
ใช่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 
ครับผม
แวะแวะไปเล่นได้นะ
ได้ครับผม
โอ้ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากนี่เราอยู่กับพี่กิฟต์แล้วพี่อันนี้มาในทีมเลยครับ
เชอเอิงเอิงเอยเออชะ ทีมงานบีมมา
อ๋อทีมงานพี่มา
บีมคนเดียวนะที่เหลือก็แบบว่าชิวๆครับชิวๆครับเออแบบเนี่ย
ชิวๆ
ไปด่าคนอื่นเขาบอกว่าไม่เห็นบอกเลยว่า
ไม่เห็นบอก
ชุดไทย
อันนี้เป็นขุนขุนกิฟ
ทีมงาน ขุนกิฟเลย เดินมาตั้งแต่นะยามเยิมทักก็งานแต่งทางนู้นนะครับ ไม่ได้ไปงานแต่งครับมางานเกมครับ บอกเขา
ไอ้เจ้ามันเหมือนจริงตอนแรกผมนึกว่าผมจะแบบโดนบีบมาคนเดียวหรือเปล่าว่าไทยไทยชุดไทยก็เลยแบบชุดสงกรานต์มา
เออใช่ไหม โอ้นี่สบายแกสบายแล้วนี่ข้างในนี่คือ
ชุ่มชุ่ม
น้ำตกอ่ะ
โอเคพี่ขอบคุณมากพี่
ครับครับขอบคุณครับครับ
ตอนนี้เขามีโชว์แมตช์ให้เล่นกันด้วยทุกคนผมเห็นแล้วผมแบบอยากเล่นว่ะแมตช์ไทย โอ้เชี่ยคิวเยอะจัดคิวเยอะเกินงั้นกูกลับไปเล่นที่บ้านแล้วกัน เดี๋ยวผมกลับไปเล่นที่บ้านแล้วกันทุกคนเพราะว่าตอนนี้แมปไทยเข้าในเซิร์ฟแล้วผมไป
เฮ้ยเอาแล้วครับทุกคนงานประเทศไทยมาแล้วนะครับผมอ่าเริ่มต้นเฮ้ยเชี่ยไอ้นี่น้ำข้ามฟากนี่ว่าใช่ปะเนี่ยโคตรเอาโคตรเอาแล้วก็นี่ขึ้น บี ที เอส ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวพาพาไปดูด้วยนะทุกคนอ๋ออันนี้บอกก่อนว่าไม่ใช่วัดนะทุกคนไม่ใช่วัดนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาทำเหมือนแบบหลังคาคล้ายๆวัดแต่ไม่ใช่นะเพราะเขาบอกว่าจะไปยิงในวัดก็คงแปลกๆนะอุปกรณ์ตกปลาอ๋อมีร้านขายของด้วยแต่ปิดละน่าต้องปิดอะยิงกันขนาดนี้ เออไปก่อนหนึ่งตัว สองตัว อ่านี่เป็นทางเข้าฝั่งเขาแล้วทุกคน ไม่ มันจะมีไปแทงโมไม่เชี่ย อ่าโดยรวมๆก็จะเป็นเหมือนแบบ feel ตลาดน้ำนะครับทุกคนแล้วก็มีบ้านทรงไทยเนาะร้านขายของเนาะแล้วก็จะมีตรงกลางเนี่ยผมว่ามันเรียกว่าไงดีวะบ่อน้ำไหมบ่อน้ำไว้ลอยกระทงอะไรเงี้ย feel ผมว่า feel ประมาณนั้นนะ ลงไปเก็บไปหนึ่งก่อน โอเค โดนไปหนึ่งเฮ้ยเชี่ยไอเลยนะนี่หลายรอบละนี่หลายรอบละ เชี่ยเดี๋ยวนะมีคนแอบในบ่อน้ำกูถามจริงขอกูเดินลงไปดูได้ไหมเนี่ย กูจะลงไปดูบ่อน้ำกูนี่ไงนี่ทุกคนฮะดูเอฟเฟกต์น้ำไหลลื่น อ่ะอันนี้ยิงก็น้ำไปเลยด้วยนะอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ map ไทยนะครับผมนะโดยส่วนตัวนะผมชอบมากเลยนะผมนะยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย